โอเคครับต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับรายการ Rock za Gamer นะครับวันนี้ผมก็ต้องพูดไวๆนะครับผมจริงๆนะครับผมถ้าฟังไม่ทันก็บทกอกลับนะครับผมวันนี้เรื่องที่จะบอกก็คือเรื่องที่ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับผมเพราะว่าเนื้อที่โทรศัพท์ผมเหลือแค่100กว่า MB เองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างคือนะครับผมคนที่ขอให้โปรโมท channel ให้นะครับผมเดี๋ยวให้อาทิตย์หน้าผมไปเพิ่มเมมโทรศัพท์มาก่อนแล้วผมจะทำให้นะครับผมผมยังจำได้ทุกคนไว้เลยแล้วก็สำหรับคนที่มาติดตามผมผมก็ติดตามกลับให้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าเลิกติดตามผมไปไหนนะครับ อยู่ติดตามผมต่อนี่แหละอาทิตย์หน้าครับคุณได้แน่ครับผม อยากให้ผมทำคลิปครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเลย10 20 นาทีทุกคลิปเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นคลิปสั้นก็จะเกินไม่เกิน15 นาทีเลยนะครับผมแล้วก็เรื่อง intro อะไรจะใส่ทุกคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรปิดท้ายใต้หลังคลิปด้วยครับสำหรับวันนี้แต่เนื้อที่ผมหมดจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมนี่พูดจริงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมติดตามนะครับบ๊ายบาย